สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยช่วงแบ่งออกเป็นครึ่งคลิปแรกนะครับจะเป็นการอ่านโดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวกรกฎส่วนครึ่งหลังจะเป็นการตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบคนโสดนะครับหรือคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะแล้วก็คนที่มีคู่ที่ชัดเจนแล้วก็มีแบบ3แบบให้เลือกในการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของกลางคลิปแล้วนะครับ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่boopaya59 นะครับ ที่เรามาดูภาพรวมกันนะครับสำหรับชาวกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูมีความไม่ชัดเจนนะครับหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมีทัศนคติมีความขัดแย้งนะครับแล้วก็มีการต่อต้านกันและกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังสามารถต่อยอดมีการพัฒนากับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้หรือสามารถที่จะตอบโจทย์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าได้หรือใครที่มาถึงในเรื่องของทางตันนะครับคุณก็จะหาทางออกได้ในลักษณะของการที่คุณสามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าเจอกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามในอนาคตข้างหน้าที่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะเจอในรูปแบบนี้นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีโอกาสใน อีกรูปแบบหนึ่งกับความรักให้คุณได้ตัดสินใจเลือกกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงของเดือนนี้ยังสามารถที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาต่อยอดเติบโตแล้วก็เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับและปัญหาต่างๆที่คุณทุกข์ใจบางทีคุณอาจจะได้รับคำตอบแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้ไปได้นะครับ ที่เรามาเจาะลึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าในสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนจากไพ่ The High Priestess นะครับเป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ที่แปลว่า เราไม่สามารถที่จะถูกเปิดเผยได้กับในเรื่องของสถานะความรักความสัมพันธ์บางทีเขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่ปิดไว้หรือเปล่าหรือคุยหรือเปล่านะครับหรือเราอาจจะเป็น บางอย่างที่เราตกเป็นความรักที่เป็นเชิงซ้อนหรือเป็นรองเองก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า High Priestess เนี่ยเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับในช่วงจังหวะในโอกาสของเดือนสิงหาคมนะครับโอกาสของการคลี่คลายปัญหาเนี่ยถามว่ามีไหมยังพอมีโอกาสได้นะครับแต่จะค่อยๆอธิบายให้ฟังก่อนว่าบางทีแล้วปัญหาของความรักความสัมพันธ์คือคุณอาจจะไม่ชัดเจนทำให้ตัวคุณรู้สึกตะกิดตะขวางใจกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับคุณอาจจะอยากทวงความยุติธรรมจากไพ่ Justice เนาะไพ่ Justice เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะได้รับ ในเรื่องของความอยุติธรรมทำให้ตัวคุณหาความยุติธรรมเกิดขึ้นจากไพ่ Justice แต่ถามว่าคุณจะสามารถทวงความยุติธรรมได้ไหมคุณสามารถทวงความยุติธรรมได้นะครับเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้จังหวะใช้โอกาสบางทีแล้วการที่เราจะรีบนะครับหรือการโต้แย้งหรือการที่จะมีปัญหากับเขามันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับมี Five of Wands เกิดขึ้นนะ Five of Wands เนี่ยมาบ่งบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะปะทะกับความรู้สึกของเขากับตัวเราเองทำให้ปัญหาต่างๆอาจจะลุกลามบานปลายมีปัญหาจนต้องแบบมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเดินออกจากตรงนี้ไปก็อาจจะเป็นไปได้จากไพ่ Eight of Cups นะครับบางทีแล้วอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่เลือกที่จะ move on เพราะเราไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือการที่เราทวงหาความยุติธรรมไม่ได้มันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นต้อง move on ไปข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะ8ถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของการพังระเนระนาดของในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเรารู้สึกเหมือนกับทุกอย่างมันดูไม่โอเคเลยเราอยากจะเดินหน้าไปนะครับอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เขาตอบโจทย์กับตัวเราได้มากกว่านี้นะครับความรู้สึกตอนนี้มันเป็นเพียงแค่อยู่ในมุมมืดนะครับมันเลยทำให้ความรู้สึกของตัวคุณนั้นไม่ได้ตอบโจทย์กับความรู้สึกอะไรที่มันดีเลยเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับ มีความทุกข์ใจก็จะเป็นไปได้เลยอยากจะ move on ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกที่จะ move on แล้วเนาะเราก็พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระนะครับกับความคิดไม่ต้องยึดติดเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกนะว่าถ้าเกิดเราออกตามหาความรักแท้ของตัวเราเองบางทีเราอาจจะเจอนะครับกับคนที่เป็นธาตุดินเนาะราศีพฤษภกันมังกรแล้วก็อาจจะเจอเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีนมีไพ่บุคคลขึ้นมาถึง3ใบเลยทีเดียวนะครับราศีธาตุน้ำคือราศีที่อาจจะเป็น คนที่เรา อยากจะเจอนะครับหรือเราอาจจะไปเจอคนที่เป็นธาตุน้ำก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินด้วยนะครับสิ่งที่คุณเจอนะครับแสวงหาในการที่คุณจะเจอเนี่ยบางทีแล้วอาจจะต้องใช้เวลาใช้โอกาสใช้จังหวะบางทีแล้วการเดินทางของความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องใช้ความหนักแน่นความมั่นคงแล้วก็ใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจแล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของความหลัก เขาเรียกความอดทนเมตตาไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ยเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยนะครับว่าเราจะเจอคนที่ดีกับตัวเราเองได้แล้วก็จะมาตอบโจทย์กับความรักความสัมพันธ์นะครับและมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้ก็ได้นะครับคนธาตุไฟจะเป็นเด็กกว่าประมาณนี้ส่วนคนธาตุดินจะเป็นคนที่อายุวัยกลางคนโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างจะมีครบทุกแทบทุกราศีเหลือธาตุลมที่ยังไม่ปรากฏขึ้นมาแต่ถามว่าธาตุลมล่ะไม่มีหรอมีนะครับอาจจะมีแต่มันอาจจะ เหมือนเขาเรียกว่า ไม่ได้เด่นนะครับประมาณนั้นนั่นเองเนาะเพราะว่าปัญหาของคุณเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็หาทางออกได้จากไพ่ The Star The Star หมายถึงความหวังใหม่หมายถึงในลักษณะของคุณสามารถที่จะปลดเปลื้องพันธนาการบางทีแล้วเราอาจจะต้องใช้เวลากับการที่เราต้องเยียวยาจิตใจเพราะไพ่ The Star คือการเยียวยาจิตใจนะครับหรือความหวังใหม่ที่เราจะ move on ไปหาเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกพันธนาการของเราได้สำหรับการ move on แล้วจะเจอในสิ่งที่เราปลดล็อกแล้วก็สามารถเจอคนที่ดีต่อใจเราได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถามว่าแล้วถ้าเกิดเรารอคนเก่าล่ะเราจะสามารถที่จะมีการปลดล็อกตรงนี้ได้ไหมได้นะครับไม่ว่าจะเจอคนใหม่หรือคนเก่าบางทีแล้วเราอาจจะสามารถมีแนวโน้มของการปลดล็อกพันธนาการกับในเรื่องของความรักที่มันเป็นเชิงซ้อนหรือความรักที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับกลับมามีความรักความสุขความหวังที่ดีหรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างที่บอกเพราะ The Star มันหมายถึงความหวังความหวังใหม่ที่ดีนะครับคุณอาจจะถูกปลดล็อกตรงนี้แล้วนะครับปล่อยวางตรงนี้แล้วคุณก็จะเจอในสิ่งที่ดีกว่าแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตแล้วคุณสามารถที่จะต่อยอดพัฒนากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เติบโตมั่นคงมากขึ้นนะครับเหมือนกับดอกไม้ที่ผลิดอกออกไปแบบนี้เห็นไหมครับมันมีความหวังในจิตใจทำให้เราสามารถที่จะเจอ กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรูปแบบในเรื่องของความรักที่ดีต่อกันและกันหรือถ้าเกิดเรารอคอยกับคู่ครองคนรักที่เรารอคอยเราก็จะตอบโจทย์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขามาตอบโจทย์กับเราหรือสามารถกลับมาคืนดีกันกับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันเพราะ Lover หมายถึงคู่ของเรานั่นเองเขาอาจจะเป็นคู่ของเรานะเพียงแต่เราต้องผ่านปัญหาผ่านวิบากกรรมผ่านความขัดแย้งผ่านอะไรมากมายคุณถึงจะสามารถ เรียกร้องความยุติธรรมได้สำเร็จ หรือบางทีเราอาจจะต้อง move on ไปข้างหน้าก่อน เราถึงจะเจอความหวังใหม่ที่ดีต่อในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงซะ Lover ก็แปลว่าเราจะมีความรักที่ลงตัวมากขึ้น ส่วนไพ่ Eight of Wands ก็หมายถึงในลักษณะของการเติมเต็มการต่อยอดการพัฒนาที่จะมีความหวังใหม่ที่ดีต่อกันและกัน แล้วคุณก็จะได้รับความรักที่มีความ หวานชื่นต่อกัน แล้วก็ความรักที่มีความสุขสว่างในสุดความทุกข์นั้นก็จะค่อยๆหายไปนะครับเนาะพยายามเปิดใจยอมรับกับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นในเชิงมุมบวกให้มากๆนะครับเนาะแล้วอะไรที่มันเป็นวิบากกรรมต่อกันเนี่ยคุณสามารถจะเคลียร์ได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับแต่ใช้สติในการดำเนินชีวิตอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งหรืออย่าไปจัดเต็มใส่เต็มกับเขามากเกินไปนะครับบางทีความรักก็ยังกลับมามีรูปแบบที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาเช็คไพ่กันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเนาะว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรขอไพ่ให้กับคนโสดด้วยนะครับ Temperance King of Pentacles นะครับแล้วก็ไพ่9เหรียญนั่นเอง คนที่โสดนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มของการที่จะได้ สละโสดแล้วแหละที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกลับมานะครับ มันมีโอกาสในยะสองนัยยะนะครับว่าใครที่โสดในลักษณะของการที่มีคู่ในอดีตก็แบบว่าจะมีโอกาสของคู่นั้นจะกลับมา return กับตัวเราเอง แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่อยากได้คนใหม่ที่ไม่ใช่คนที่จะต้องมา return หรือไม่อยากได้คนเก่าอะนะครับก็พอมีโอกาสนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลากับการรอคอยแต่การเปลี่ยนแปลงจะมาบอกว่าคุณสามารถที่จะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับมามีแนวโน้มที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณได้โดยเฉพาะคนธาตุดินนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยมีคนอายุมากกว่าด้วยนะครับก็คือเป็นราศีพฤษภกันมังกรมีโอกาสที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณหรือเข้าหาตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างมี ฐานะแต่เขาก็จะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงไม่ค่อยแบบจะเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะครับเนาะประมาณนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้บ้างนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วสามารถที่จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับถ้าจะมีคนมาเข้าหาตัวคุณเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนรักเก่านั้น return ก็ได้อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะเลือกแบบไหนนะครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มี คนที่คุยแล้วบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่มีสถานะว่าจะมีแนวโน้มที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือมีสถานะหรือเปล่านะครับ The Fool Lover นะครับแล้วก็ไพ่6ไม้นั่นเอง มีแนวโน้มทิศทางที่จะมีความรักความสัมพันธ์ได้นะครับสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยอาจจะมีตัวเลือกนะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกเขาหรือเขาอาจจะเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันมี Lover แปลว่าหลักทางเลือกนั่นเอง คุณอาจจะมีโอกาสของการเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกคบนะครับคนไหนหรือคบอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราคุยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีไพ่ The Fool อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งเพราะบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้แบบ ต้องการที่จะ commit กับตัวเราแบบ 100% นะครับเพราะไพ่ The Fool แปลว่าเขาก็ยังอยากมีชีวิตที่อิสระนะครับหรือเขายังมีตัวเลือกอยู่นะที่บอกว่ามีโอกาสเพราะว่ามันมีไพ่6ไม้เกิดขึ้น6ไม้เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะลงหลักกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่จะมีคอมมิตแหละอาจจะเป็นในช่วงของประมาณปลายเดือนก็ได้นะครับประมาณนี้แหละแต่อาจจะต้องดูกันไปสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งในการตัดสินใจเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Lover เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีแล้วความรักของเรายังเป็นตัวเลือกอยู่นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนแล้วกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรขอไพ่ด้วยนะครับ มีไพ่5ถ้วยนะครับไพ่1ไม้แล้วก็ไพ่ The Magician นะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองมีไพ่5ถ้วยปรากฏขึ้น5ถ้วยเนี่ยเป็นการยึดติดในเรื่องของอดีตเนาะหรือเป็นลักษณะของความเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองแต่มันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นคิดมากวิตกกังวลนะครับมันอาจจะขัดขวางในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาของตัวเราเองได้คุณสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่บางทีเราก็ต้องปล่อยวางกับความรู้สึกต่างๆที่มันผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมานะครับอย่าเก็บมันมาคิดอย่าเก็บมันมาฝันอย่าเก็บมันมา ใส่ใจมากเกินไปมันจะทำให้ตัวคุณมีในเรื่องของช่องว่างระหว่างความรักความสัมพันธ์ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่เติบโตหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีไพ่ Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของ การบอกว่าตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะเติบโตกับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะครับเพียงแต่อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยวางอย่าไปยึดติดในเรื่องอดีตนะครับเพราะว่าอดีตมันก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าการเติบโตมันหมายถึงอนาคตข้างหน้าดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎควรจะต้องใส่ใจดูแลในเรื่องของ ปัจจุบันนะครับเพื่อให้อนาคตมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดีและรวมไปถึงในเรื่องของ Magician คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองนั้นยังสามารถที่จะมีเสน่ห์ในการดึงดูดกับความรักความสัมพันธ์นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถเห็นในศักยภาพหรือเห็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตัวคุณเองและก็มีโอกาสในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นหรือทำให้เขากลับมาใส่ใจดูแลกับตัวเราได้มากขึ้นด้วยเช่นกันจากไพ่ The Magician เนี่ยนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆมีแนวโน้มของการปรับทิศทางไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ